สวัสดีครับผมเกิร์ล GG ZJ นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการ Welovebnk ep สาม ครับผมก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสั่งของ บี เอ็น เค กันนะครับผมโอเคก็อันแรกนะครับเป็นนี่คือผมแกะแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เปิดดูนี่นะครับ ก็เราสั่งมาแต่ไม่รู้ว่าอะไร ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าร้านไหนโอเค ครับผมอันนี้เป็นโมบายแต่ว่า เขาแถมมานะครับ นี่นะครับซัจจัง ก็เพราะว่าชอบเธอนะครับเป็นปก แล้วก็มีนี่ Semi Beginner ครับผมแล้วก็โปส โปสการ์ดคิมิวะเมโลดี้นะครับผม นี่มีข้างหลังเป็นเนื้อเพลง โอเค อย่างแรกผ่านไปแล้วนะอย่างที่สองครับผมเป็นให้เลือกระหว่างช้างศึกกับ ของที่เพื่อนให้มาอันนี้ผมรู้แล้วแหละว่าเป็นช้างศึก กับของที่เพื่อนให้มานะครับ นี่เราจะเปิดจากซัจจังช้างศึกก่อนโอเค นี่เป็น คอมซัจจังช้างศึกนะครับผม นี่ดู ให้ดูทีละใบ มองเห็นไหมครับ ครับผมและอย่างสุดท้าย เป็นของที่เพื่อนให้มานะครับผม อยากรู้ไหมใครให้มา เราจะใส่รูปเขาไว้นะครับเราจะใส่รูปเขาไว้ นะครับก็อันนี้เป็นซองใสเขาให้แถเพื่อนให้ฟรีเลยนะครับ นี่เป็นซองใสนะมีเป็นซองใส่ photo set กับใส่โปสการ์ดปะ ใช่แหละ ไม่แน่ใจครับและอันนี้เป็น น่าเป็น photo set มั้งนี่ ที่รองแก้วครับน้ำหนึ่ง ชุด beginner นะ ครับผมแล้วก็มีใบปก เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนวิเศษแล้วก็มีนี่นะครับ ซัจจังเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม แล้วก็มี ซี ดี สองแผ่นนะครับเป็น Type A กับ Type B อันนี้ Type อะไร ไม่แน่ใจว่ามีรูปสุ่มหรือเปล่านะ อืมอันนี้ Type Type B นะครับผม Type B อันนี้ Type B ก็ไม่มีรูปสุ่มนะครับ ซี ดี โอเคแล้วเราจะมาดูอันนี้ นี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีเนื้อเพลงแล้วก็มีรูป member ที่ติดเซมในเพลงนี้ นะครับ แป๊บนึงนะขอดูก่อนโอเคใช่แหละ นี่ข้างหลังก็จะเป็น แต่ละภาคนะครับของประเทศไทย โอเค ครับผม เก็บก่อน แล้วก็นี่นะครับเป็น type type A เฮ้ยมีรูปสุ่มด้วย เดี๋ยวค่อยเปิดดูนะครับให้ลุ้นกัน นี่ เป็น ซี ดี Type A กับ Type B มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม อู้ตำแหน่ง member ก็ไม่เหมือนกันด้วยหรือว่าเหมือนเหมือนดิ ใช่แหละแต่ว่าด้านหลังจะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นเนื้อเพลงด้านนี้เหมือนแต่ด้านนี้จะไม่เหมือนนะครับ กลัวเมมเต็มจังเลย เราจะมาดูรูปสุ่มกันเลย รูปสุ่มใครเอ้ยเห็นแล้ว ตาหวานนะครับผมปกเจ็ดสิบเจ็ดนะ ตาหวานปกเจ็ดสิบเจ็ด โอเคเก็บก่อน สุดท้ายเป็น photobook ใช่ไหมเขาเรียกว่า photobook ใช่ไหม นี่นะครับเจ็ดสิบเจ็ด Type A กับ Type B เหมือนเดิม music card ยังไม่ขูด โอ้ย แกะดูข้างใน ขอไปครับ โอ้ยฝุ่นเยอะจริง นี่นะครับเป็น music card ยังไม่แกะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นรูป member แล้วก็เนื้อเพลง โทษที่เขาไม่สบาย นี่เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะให้ดูคร่าวๆนะ กลัวเมมมันเต็ม เดี๋ยวจะไม่ได้ลง นะครับส่วนอันนี้ก็มี music card เหมือนเดิม ไปรถสัจจัง สัจจัง in my heart อ๋ออ๋อ music card อยู่นี่โอเคนะครับก็มันเหมือนกันปะ ไม่เหมือนกันแล้วมั้ง ก็จะมีเนื้อเพลงนะครับแล้วก็รูป member แล้วก็จังหวัดที่ member คนนั้น บอกในเนื้อเพลง นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง GG ZJ ด้วยครับผม ก็รอบหน้าถ้ามีของมาส่งอีกเราจะทำรายการกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย